ฮัลโหลครับแม่ โอ้ แม่บ่ต้องออกมาก็ได้เด้อ เดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้ย บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง ครับ ขอบคุณครับ ครับ แค่นี้ละแม่ครับ ขอบคุณครับ
มาแนวใดอีกเนาะ บาดนี้เนาะ
มึงแนมเบิ่งกูเฮ็ดหยังกูอยู่นี่
จักแล้ว เห็นมา มานั่งซื่อๆ แหม คือทรงเหม่อทรงลอยแต่เดี๋ยวนี้ เป็นไง ของเต็มบ่
ก็ว่าไป เดี๋ยวบ่ดีเขาไปกันดอก
เป็นหยังซั่น <laughs> มันจะมุมแรงบ่ก็ว่า แม่นแหละ พี่กับเมีย แม่นอีหลีกูว่า <laughs> ตีกันดีกันเลยเนาะ
โอ้ย นี่มาบอกกับกูเฮ็ดหยังอยู่ แฮงบ่มีอารมณ์อยู่นี่
เอ้า เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้พี่
เฮ้ย กูละเป็นแบบตรอมใจ เมื่อยๆ ใจ อ่อนใจแนวใดบุ
ตรอมใจหยังอีก เว้าคือจั่งเป็นตาตายแท้เดี๋ยวนี้
มันบ่ต่างกันดอกตัวนี้
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
กูมีแนวสิเว้าสู่มึงฟังอยู่เปา มันมีทั้งข่าวดีข่าวร้าย มึงอยากฟังอยู่
ข่าวดีข่าวร้าย <laughs> เว้าปานในหนังเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
นั่นแล้ว คันกูเว้าให้หัวเราะ ชีวิตจริงเด้นี่ บ่เป็นในหนังเด้
ดีบ่
เออ
คันซั้นข้อยฟังข่าวร้ายก่อนก็ได้พี่ เป็นจั่งใด
คือเรื่องมันเป็นจั่งซี้
เออ เว้าสู่ฟังแหน่
คือมื้อเช้านี่ กูน่ะเป็นสีเจ็บเจ็บท้อง
เจ้าเลยไปขี้ว่าซั่นเถาะ
ขี้แม่มึงติ
เอ้า
โอ้ เล่นเว้าหัว
จั่งใดซั่น เอ้า
บัดทีนี้กูเจ็บท้องบ่เซา
เออ
กูเลยไปอนามัยหม่องหมู่กูเฮ็ดงานอยู่หั่น
หม่องหมู่เจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่ ตีนบ้านนี่
เออ
แล้วจั่งใดบัดนี้
กูละไปจับบัตรคิวได้หมายเลข 13 บัดนี้
เออ แล้วจั่งใด
กูว่ามันจักจั่งใดบ่เลข 13 มันคือจั่งเลขอัปมงคลนี่นะ กูเห็นเลข 13 กูเป็นตะหงิดตะหงิดใจจั่งใด มึงว่า
เออ เออ จั่งใดต่อไปที่นี่
พอกูจับได้บัตรคิวแล้ว
เออ เออ
พยาบาลเพิ่นเลยเอิ้นไปซักประวัติ ไปนั่งถ่าจักคราวหนึ่ง เพิ่นก็เอิ้นเข้าไปห้องตรวจ
เข้าไปห้องตรวจ
เออ มึงฮู้บ่ เขาว่าจั่งใดหมู่กู
ว่าจั่งใดพี่
หมู่กูว่า มันมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเด้อ
เออ เออ
มึงสิฟังหยังดีก่อนเพื่อน ว่า
เออ
กูก็เลยเลือกฟังข่าวร้ายก่อน
เออ เออ
มึงฮู้บ่ว่ามันว่าจั่งใด
ว่าจั่งใดลูกพี่
มันว่ากูนี่จ่อยโพด
จ่อย <laughs> โอ้ย เจ้าก็จ่อยแต่ใด เจ้าบ่ต้องไปตรวจย้อนยากดอกพี่ อีหลี
มันบ่จั่งซั้นเด้
เอ้า
มันเป็นลำไส้ขั้นรุนแรง มันถึงขั้นมะเร็งพุ้นมันว่า
โอ้ นี่บ่ข่าวร้าย
เออ
แหม โดนข่าวดีเด้พี่
ข่าวดีก็คือ ข่าวดีก็คือว่ามันบอกว่าอาทิตย์หน้านี่มันสิแต่งงาน
รักษาได้อยู่ ฮะ อันหมู่เจ้าที่เป็นหมอบ่สิแต่งงาน แล้วมันเกี่ยวกันหยังกับเจ้าบัดทีนี้
มันสิเกี่ยวแม่มันหยัง มันก็เว้าสู่กูฟังซื่อๆนี่แหม
เอ้า
สรุปแล้วกูก็สิเป็นมะเร็งตัวนี้ คันสมมุติกูเป็นมะเร็งคือจั่งมันว่าอีหลีเนาะ คันกูเป็นมาแล้ว กูสิหาเงินไสมารักษา หาเช้ากินค่ำ เฮ็ดคลิปก็บ่ได้เงิน มึงว่าเอา มันสิยากส่ำใด กูก็สิบ่เป็นถิ่มซื่อๆ บ่ ไส้กูนั่นก็สิบ่เปื่อยคาท้องกูอยู่ติ เว้ามานี่กูละหนักใจเด้เปาเอ้ย
ว่ามันเป็นอีหยัง มาทางนี้ หาคือจัก
เอ้า มึงคือว่าจั่งซั่น กูเป็นมะเร็งเด้นี่ อ้ายมึงนี่เป็นมะเร็ง มึงว่าใจกูบ่คิดยากได้จั่งใดกูอยู่นี่
เจ้าวางใจเลยอ้าย เจ้าบ่เป็นดอก
หมอเขาบอกมาไปแฮงแล้วนี่
เป็นก็บ่เป็นหยังดอกพี่ เจ้าเชื่อข้อยโลด มันบ่ตายหรอก เจ้าฮู้จักบ่ โรคจั่งซี้มันเฮ็ดแต่คนดีๆ ตั๊ว <laughs> ซั่วๆ คือเจ้านี่มันบ่เฮ็ดดอก เชื่อข้อยโลด ผีบ่อยาก
โอ้ย หยาบคาย
เอ้า
สาธุ ให้มันเป็นมะเร็งคือกูแน่แม่เนาะ
โอ้ย สิมาเสียงผู้อื่นให้เป็นหมู่อีกนะ <laughs> มาเด้อ เป็นซุมกันจั่งซี้บ่
ว้า อีม่วนดีนะล่ะกูว่า
โอ้ย เว้าหยอกซื่อๆ นะ เจ้าอย่าไปซีเรียส เห็นบ่นี่ เบิ่งดู นี่ หน้าตาเจ้านี่ นี่ เหี่ยวขึ้นแล้วนี่ ย้อนเจ้าเครียดหลายนี่ แค่ฮู้ว่าเป็นวันเสาร์นี่เด้นี่ หน้าตาก็โทรมเลย
มื้อวานนี่เป็นได้สัตว์หน้าตา
ก็ยังสอใส ก็ยังกินเหล้าอยู่เนาะ
แม่นก็บอก
นี่ ยกก่อน เพื่ออะไรจะดีขึ้น
กินบ่ตื่มตินี่กูกิน
เอ้า บ่เป็นหยังดอกพี่ เชื่อข้อยโลด เอ้า จั่งใดก็เป็นล่ะ เป็นอีกหน่อยก็ได้ดอก ตื่มส่ำนี้บ่เป็นหยัง
หมอสิบ่ให้กูบ่
เชื่อข้อยโลดพี่ ข้อยสิเว้าอันหนึ่งสู่เจ้าฟังเด้อ มันมีแม่ใหญ่อันหนึ่ง อยู่อั่นบ้านโคกนี่ เพิ่นเทื่อแรกเพิ่นก็บ่เป็นหยังเด้ กินเหล้าม่วนสวนเสเฮฮาเสย บัดทีนี้เพิ่นละเจ็บท้องคือกับเจ้านี่ล่ะ
แบบเดียวกันเลย
เออ ไปตรวจก็เป็นมะเร็ง พอเป็นแล้วหั่นตรอมใจติบัดทีนี้
นั่นแล้ว
เหี่ยวเข้า เหี่ยวเข้า เออ บ่ฮอด 2 เดือน
เซาเลย
ตาย
กินแม่มันดอก
บ่ สิเว้าอีกผู้หนึ่ง ก็คือยายนั่น ลาวคลำกินแหม ลาวตรอมใจฮู้ว่านั่น อันนั้นก็กินบ่ได้ นี่ก็กินบ่ได้หั้นนะ
คลำคักโพด
เออ ก็ตรอมใจ โอ้ กูคือเป็นคักแท้ จั่งซั่นจั่งซี้ ก็สิจั่งซั่นตั๊วเนาะ บัดทีนี้มีพ่อใหญ่อันหนึ่ง เป็นตั้งแต่ ป.2
โอ้ ป๊าด เป็นแต่น้อยอยู่เด้หั่น
กรรมพันธุ์เนาะ เออ แนวหมู่นี้มันเป็นนำกรรมพันธุ์คือกันเด้ เป็นแต่ ป.2 บัดทีนี้ ไม่ ตั้งแต่พู้นมาลาวก็กินเหล้าเมายาเลย บ่แม่นกินแต่ ป.2 เด้ 18 ปีพี้จั่งกินได้
โอ้ ก็เป็นบ่าวพุ้น
เออ เป็นบ่าวมาดิ ไปตรวจหมอก็ว่าเป็นขั้นสุดท้ายเด้อ ขั้นสุดท้ายตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่อายุหว่าง 20
กินเหล้าเสย
กินเสย เดี๋ยวนี้ก็ยังย่างแอะแอนอยู่ บ่ได้ตายอยู่
โอ้ สบายดีคัก
นั่นล่ะ เขาเหมือนเป็นน้ำใจคนตัวพี่
แม่นบ่ ยกได้นี่
ยกโลด ยกโลด
อีหลีเด้
ดื่มเพื่อเติมเชื้อ
ใกล้ก็เสียดายเว้ย เอามึงเอ้ย อันเบา อันสมมุติเด้นี่
เออ
สมมุติอีหลี สมมุติซื่อๆ เด้อ
เออ เออ เออ
คันกูเป็นอีหลี หรือว่ากูทรุดลง หรือว่ากูตุยเย่ไปนี่
ตุยเย่ โอ้ ย่านเขาอันนั้น ย่านเขาอันแบนช่องว่าเถอะไป
เออ เฮ้ย
เออ เออ เป็นหยังบัดนี้เอา
คันมื้อหนึ่งหั่นกูทรุด มึงอย่าถิ่มกูเด้อบักหล่าเด้อ เบิ่งแยงกูนี่เด้อ กูบ่มีไผละเด้ ก็มีแต่มึงนี่เด้
เออ ข้อยฮู้จักอยู่ดอกพี่ เล่นกินนำกันมาแต่โดนเท่าปานนี้แล้วแหม แต่บ่ถิ่มเจ้าดอก ข้อยสิบอกเลย เจ้าตายมื้อแรกข้อยสิไปกางเต็นท์ฝากลาบเฮือนเจ้าเลย
อีหลี
บ่ถิ่มอยู่แล้ว
กูซึ้งน้ำใจมึงอีหลีว่ะ
เจ็บ
น้องเอ้ย มึงบ่ได้เป็นห่วงกูเลยเนาะ มันบ่เล่นบ่ห่วงสิล่ะมึงน่ะ มึงคิดว่ากูอารมณ์ดี หรือว่ากูม่วนกับมึงคักปานนั้นอยู่บ่ เบิ่งหน้าตากูนี่กูซีเรียส
บ่ เออ ก็ซ่างพี่ ข้อยฮู้จักอยู่ดอก ข้อยก็บ่อยากให้เจ้าซีเรียสเนาะ เฮ้ย ข้อยสิเว้าหนึ่งสู่เจ้าฟังเด้อ ข้อยได้ยินเขาเจ้าเว้ามา เขาว่าคนเฮานี่ เออ ความตุยเย่นี่
ตุยเย่
สิแขวนคอพาเจ้าเซไปทุกบาทย่าง มันสิแขวนอ้อนต้อนนำอยู่ซุยามดอก บ่ว่ามื้อนี้หรือมื้อใด คนเฮาจั่งใดมันก็ต้องตุยเย่กันซุคน
ตุยทุกคนบ่นี่
<laughs> แต่ว่าการตุยเย่ของเฮานั่นน่ะ มันสร้างอีหยังให้บ้านเมืองให้สังคมบ่
มันสิตุยอย่างเปล่าประโยชน์ก็บ่ได้แม่นบ่นี่
แม่น คันเจ้าฮู้ว่าเจ้าของสิตายแล้ว มันดีเด้ ฮู้ว่าเจ้าของสิตายนี่
โอ้ มันบ่ได้ปรับ บ่รับปรับแปบ
เออ มันบ่ได้มารับปรับแปบ มันบ่คือบางคนเด้ที่แบบว่าอยู่ดีๆก็ไหลตายไปเลย จั่งซี้แหม
บางคนก็ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
ทันได้สั่งเสียทันได้หยัง อันนี้เจ้ายังได้สั่งเสียข้อยไว้ล่ะเด้
เฮ้อ โอ้ โอ้
แม่นบ่ซั่น
โอ้
เจ้าฮู้จักแล้วว่าเวลาเจ้าของนี่อยู่ได้บ่โดน เออ ใกล้สิตายแล้วนี่ จั่งใดมื้ออื่นมื้อก็มะเร็งจุดระยะสุดท้ายแล้วประมาณนี้แหม เออ ฮู้แล้วว่าสิเป็น เออ บ่ได้ว่า บ่ได้แซงเจ้าเด้
สมมุติ
เออ สมมุติ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ ฮู้แล้วว่าเจ้าสิเป็น ฮู้แล้วว่าเจ้าของสิเป็น แต่ว่าก่อนหน้านั้นนั่น เจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะ เจ้าสิกินเหล้าเมายาคือจั่งพ่อใหญ่อันนั้นบ่ หรือเจ้าสิสร้างความดีให้ผู้อื่น เฮ็ดบุญไว้ ยามอันนั้นไปก็สิได้มีแนวกินแนวใช้จั่งซี้นะ อยากแบบว่า ให้คนจำนะพี่ บ่แม่น
เอ้า
บ่แม่นไปแล้ว แล้วก็คนว่า เออ ให้มันไปเนี่ย บักอันนี้ ชั่วหลาย จั่งซี้แหม
หามันแล้ว เออ ไปอัน เขาเจ้าไปสักการยามใดนี่กูว่าเห็นแต่ว่ามีแต่ยกย่องส่องสรรเสริญ มีแต่ผู้ดีได้ล่ะ เพิ่นประกาศก็ได้
เออ ก็เข้าใจอยู่ ก็แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ให้โฆษกเขาได้เว้ายาวๆ นี่แหมเว้ย ก็สิว่า เออ ประวัติผู้วายชนม์
เออ
นายเอนศักดิ์ เออ ชั่วคำเดียวแล้วบ่ สู้เขาเตาเผาโลดจั่งซั่นติ
ว่า
นั่นละ ก็สร้างความดีไว้หั่นตั๊ว บ่เป็นหยังดอก ข้อยเบิ่งข้อยแยงเจ้าอยู่แล้วพี่
ก็เบาทำไม
หั่นละ เว้าสู่ฟังพี่ ข้อยบ่ถิ่มเจ้าอยู่แล้ว
ขอบใจมึงหลาย มึงอย่าถิ่มกูเด้อน้องเด้อ
เออ ข้อยเบิ่งข้อยแยงเจ้าอยู่แล้วล่ะ สำบายใจโลด เอากิน
เสียงโทรศัพท์ มึงรับโทรศัพท์ มีหยังโทรมาบ่
ผู้ใดโทรมา
โทรมาหยังอีก ก็ผู้รบกวนนะ ยามกูบ่สบายใจเนาะ ให้กูเงียบๆ อยู่เงียบๆ ก็บ่ได้เนาะ
เออ รับโลด
เอาหมู่กูโทรมาตัวนี้
ผู้ใด
หมอ
อย่าว่าเป็นเขาเว้ยซัว
กูไปรับหัว รับอยู่บ่มึงว่า
รับโลด ฮู้แล้วล่ะ อิหยังมันก็เกิดขึ้น มันก็ต้องเกิดล่ะพี่ คนเฮาชาติเดียว
คิดหลายเนาะ ฮัลโหลเพื่อน หมอ เสี่ยว ว่าจั่งใดน้อ นั่นดีกว่า โอ้ย กูเข้าใจอยู่เพื่อน กูก็บ่ได้คิดหลายดอก ฮะ หยังเกาะ
โอ้ย อย่าว่าเป็นขั้นที่หนึ่งแล้วเถอะเว้ย
มึงเว้าใหม่ดู
อย่าว่าขั้นสองเถอะ
เอาดี
ๆ อย่าว่าขั้นสุดท้ายเถอะเว้ย มันก็เป็นแหม
ฮะ มึงเบิ่งรายชื่อผิด
แม่ง
แม่งเอ้ย เมา สัวกันทั้งสูเนาะ
โอ้โห
ก็แต่เกือบมันกูตุยเนาะนี่เนาะ ย้อนความผิดพลาดของสูนี่เนาะ
มันวางไป แม่มึงสิเป็นหมู่กัน ว่าอ่านชื่อกันบ่ออกซั่นบ่
ด่าอยู่
ว้า มึงฮู้จักว่าอ้ายลาวเตรียมให้นี่
บ่ให้แล้ว กูสิตุยก่อนเลย
แม่ แม่ ว่าเลือดปากกูยิ้มแล้ววะนี่
โอ้ โทษ โทษนะ กูลืมข้าว
มึงได้กูไปฮอดอนามัยเด้อ กูบอกมึงเด้อ
เออ ด่ามันแฮงวะ
เน่าเว้นเด้ โอ้ย บักห่าเอ้ย เอาต่อดู เอาต่อดู
โอ้ย ปิดเจียงกระโดดแล้ว โอ้ย เก่งคักเนาะ
บ่ได้เป็น
เออ อันบางอย่างนี่ มันมี ได้มีบุญคุณกันหยังดอกเด้อ เซาเป็น บ่ได้เป็นแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง แต่ว่าเจ้าต้องทดแทนบุญคุณข่อยบัดนี้นี่
บุญคุณหยังของมึง
เจ้าเตะปากข่อยบางอย่างนี่
เฮ็ดหยัง
ให้ข่อยเตะคืนมา
ว้าย
ออกมาแม่